แบบนี้
ใช่เมื่อวานเราไปซื้อที่ Family
อ้าวไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นครับ
เท่าไหร่
เท่าเดิมพี่พี
เห็นไหมบอกแล้วว่าเราไม่ได้กินเยอะ
เห็นปะ จริงค่ะ
ต้องกินได้อีก
สบายใจแล้ว
ตัวผักเลย
เจอยัง
หาอยู่ พี่หาตะปูชาแนลไม่เจออะ
แป๊บนึงเดี๋ยวช่วยหา
อันนี้เจอละ คุณแม่เห็นในกระเป๋าหนูแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว โอ้ my god ซ่อนไว้ไหน โอ๊ย หรือ พี่พีค่ะ ลากกระเป๋า ขาวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ พี่พีได้พก ทิชชู่เปียกไปบ้างไหมคะ
มีทิชชู่แห้ง
พกทิชชู่เปียกไปด้วยสิ
ทิชชู่เปียกหนูหนักมากเป็นกิโลเลย
เจอแล้ว
หนูกลัวอะไรรู้ปะ กลัวแม่ทำหล่นบนที่นอนอ่ะ เคซี่เลยแหละ
ฉันก็เรียบร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไหน
อะไร
กี่โมง
อะ ฉันก็เรียบร้อยอยู่นะ
กี่โมงคะ
ฉันก็เก็บใส่ทอซองแล้วก็ซองอีกทีนึงนะ
ไม่จริง
คืออะแม่พูดก็พูดเก็บไม่กี่โมง คือเก็บใส่ซองเรียบร้อยสองข้างแล้วก็ใส่ในซองใหญ่อีกทีนึงแล้วก็มาใส่ในกระเป๋าใบเล็ก แล้วก็หาไม่เจออย่างแรกคือเราต้องจำให้ได้ก่อน ก็เรียบร้อยอยู่ไม่แย่
จ้า
แค่หาไม่เจอ ปาปาดัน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  ดูหน้าตัวด้วย
โอ้ย
จริงมันต้องไม่เรียบร้อยถ้าไม่เรียบร้อยเราจะหาไม่เจอเฮ้ยปุยนุ่นเราก็ใช้ไปโหลดหมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพอขวดเนี่ย
ก็แม่ฉีดเหมือนอาบ
ดูซิว่าคนจีนจะทักกี่โมง
รบกวนไม่เผื่อนะคะฉีดมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ เราก็ได้ซื้อถุงใหม่ที่นั่นอยู่ดี เชื่อไหม แล้วถุงวิกเกิลไปไหนวะ
ก็อะไร
ถุงวิกเกิลฉันไปไหนวะ หรือว่าแบกของกระเป๋าหนักมาก มาละมาละ เข้าธีมเรื่องราวละ มาละมาละ
โรงแรมหนูอ่ะ คนลงจากลิฟต์อ่ะกำลังพุ่งไปดิสนีย์
มาละ
แก๊งประมาณ10 คน
แถวบ้านเรียกว่าแต่งตัวเบาแบบนี้ นี่ไงอะลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกว่ะพี่พี่ขา อันนี้ค่ะ อ่ะ ไหมคะ
อ่าเล็ก
เอากี่อันคะ
อันเดียว
แว่นจะเจ๊งปะ ถามจริง
หนูสวยที่สุดในเชียงไฮ้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอเป็น
อือหือ
เตรียมถูกแต่งงานเลยค่ะ
ท้อเลยอ่ะ เอามาข้างมาสิ
หลับอยู่ใช่ งงมาก
อ๋อ ตัวปิดหัวเถิกให้หน่อยได้ไหม
ได้แป๊บนึง
ไม่เข้าแล้วว่ะอุตส่าห์พามา
จริงมันไม่เข้า
ก็หนูมันสีฟ้าแล้วชุดหนูสีชมพูอ่ะ
จริง
หัวไม่รู้เรื่องเลย
หัวออกก่อน อาจจะไม่ต้องใส่ อ้าวออกได้อ่ะ
ออกเลย พี่พีหนูฝากกล่องแว่นได้ปะ
ได้
ได้จริงไหม
หมายถึงแว่นตากันแดดใช่ไหม
ใช่
เป็นหน้าตาเป็นไง
เนี่ย
ได้มาสิ เฮ้ยมันเป็นเหล็กอ่ะ
พัดลมต้องใช้ปะ
เขาใส่ของเขาได้ไหม
ได้ ตังไหม
ไม่หนักเบาของ
แล้วเนี่ย
เอาไป
ต้องเอาไปปะ
ต้อง
เอาให้คนทักเล่น คนจีนเหมือนไม่รู้จักอ่ะ โหพัดลมบ้าหนักมาก so hot เอ้ย so heavy <laughs> พร้อมแล้ว รอตัวค่ะทุกคน